พนักงาน Sukishi ทุกคนควรจะรู้จักกับ หก คำมาตรฐานในการบริการลูกค้า ให้ปฏิบัติอย่างถูกต้องตามมาตรฐานของ Sukishi เรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ
어서 오세요
คุณเลือกคำตอบผิดค่ะ ในการทักทายลูกค้าควรพูดคำว่า อซโอเซโย แปลว่ายินดีต้อนรับ พูดพร้อมกันอีกครั้งนะคะ อซโอเซโย
어서 오세요
หลังจากทักทายลูกค้าแล้ว ควรแนะนำโปรโมชั่น ระดับความอร่อย และพูดเชิญค่ะ เพื่อเชิญลูกค้าเข้าร้านพร้อมผายมือ
ลูกค้ารับอะไรดีคะ
ในการบริการลูกค้าทุกครั้ง ควรพูดคำว่า ขออนุญาตค่ะ พูดพร้อมกันนะคะ ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ ขออนุญาตค่ะ ลูกค้าระวังร้อนนะคะ
เมื่อเสิร์ฟของร้อนให้กับลูกค้า ควรพูดคำว่า คุณลูกค้าระวังร้อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ พูดพร้อมกันนะคะ คุณลูกค้าระวังร้อนนะคะ
ขออนุญาตค่ะ ลูกค้ารับเครื่องดื่มอะไรเพิ่มไหมคะ ขออนุญาตเก็บจานค่ะ
ในกรณีที่ทำของตกหล่น หรือเกิดการเสียงดังใดๆที่เป็นการรบกวนลูกค้า ให้กล่าวคำว่า ขออภัยค่ะ ทุกครั้งด้วยนะคะ พูดพร้อมกันค่ะ ขออภัยค่ะ
ขออภัยค่ะลูกค้า
감사합니다.
เมื่อลูกค้าลุกออกจากโต๊ะอาหาร ให้พนักงานที่อยู่บริเวณนั้น กล่าวขอบคุณลูกค้าด้วยคำว่า คัมซาฮัมนีดา ส่วนกรณีที่พนักงานต้อนรับอยู่บริเวณหน้าร้าน เมื่อเห็นลูกค้าใช้บริการเสร็จ ให้กล่าวขอบคุณลูกค้าด้วยคำว่า คัมซาฮัมนีดา เช่นเดียวกันค่ะ เรามาพูดพร้อมกันนะคะ คัมซาฮัมนีดา
คำซาฮัมนิดา
ทุกคนเก่งมากค่ะ เรามาทบทวน หก คำมาตรฐานในการบริการอย่างถูกต้องกันนะคะ คำที่หนึ่ง อซอโอเซโย อซอโอเซโย ใช้เพื่อทักทายลูกค้าค่ะ คำที่สอง เชิญครับ หรือเชิญค่ะ ใช้เพื่อเชิญลูกค้าเข้าร้าน คำที่สาม ขออนุญาตครับ หรือขออนุญาตค่ะ ใช้เมื่อจะเข้าไปบริการลูกค้าทุกครั้ง คำที่สี่ คุณลูกค้าระวังร้อนนะครับ หรือคุณลูกค้าระวังร้อนนะคะ ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับคุณลูกค้าค่ะ คำที่ห้า ขออภัยครับ หรือขออภัยค่ะ ใช้เมื่อทำของตกหล่นหรือเกิดเสียงดังภายในร้าน คำสุดท้ายนะคะ คัมซาฮัมนีดา คัมซาฮัมนีดา ใช้ขอบคุณลูกค้าเมื่อลูกค้าออกจากร้านค่ะ เมื่อทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว อย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code เพื่อทบทวนการบริการที่ถูกต้องด้วยนะคะ